สวัสดีครับ อ้าวหลังจาก ลุยนาก็มาลุยสวนบ้างนะครับ L36 กับ 40 นะครับ ล้มต้นมะม่วงนะครับเป็นมะม่วงไอ้ฟ้าลั่นนะครับเขาไม่เอาก็เลยจะดันทิ้งนะครับมาปลูกใหม่นะครับ เอา มาดูการขย่มต้นมะม่วงนะครับ อ๋อ ดูการขย่มต้นมะม่วงนะครับ นานอวบทีเดียวเลย อ้าวโละซะ มันขายไม่ค่อยได้ราคานะครับ ก็จะเอาพันธุ์ใหม่ลงนะครับ โอ้ได้ฟืนหลายเลย ฟืนปิ้งย่างจะดีนะครับ เอาไว้ย่างหมูย่างไก่ อ้าวโอ้โหทีเดียวเลย โอ้พลังเหลือหลาย ทั้งหมดก็ประมาณ22ไร่นะครับโละหมดเลย ไม่เอาแล้ว ฟ้าลั่น เอามาเป็นปั้นเลย โอ้โตเจอต่อเก่าเอา โอ้โหค่อนข้างจะ เยอะนะครับ22ไร่นี่ อายุขายก็มาสัก ประมาณ 4-5 ปีได้แล้วมะม่วง อ้าวโละหมดเลยนะครับมาใครจะมาเอาฟืนก็ มาเอาได้เลยนะครับ แต่ก่อนพื้นที่นี้นะครับก็เขาเคยทำนานะครับแล้วก็มาทำส้ม พอทำส้มเสร็จก็ มาทำนาอีกพอทำนาเสร็จก็มาปลูกมะม่วงนะครับ ปลูกมะม่วงก็ไม่ได้ผลนะครับ ก็จะลงมะม่วงพันธุ์ใหม่นะครับไม่รู้พันธุ์อะไร
ไม่ไหว
ไหวไหม
ไม่ไหวมันดันกิ่งไม่ได้
อ๋อ ตอนนี้เว้นไว้ก่อนนะครับ บอกไม่ไหว โอ้เสียดายนะครับเนี่ย เต็มเลยมีแต่มะม่วงงั้น เอาเอา เอาเอา ขยมไป ยกก็ให้แล้ว นั่นถึงก็ล้อฟรีไปแล้วครับ หาดินมาช่วยนะครับ ลองที่จะไหวไหม แต่ผมว่าไหวนะครับลากไม่ลึกนะครับ โอ้เอาฟรีฟรี อ๋อเอาดินมาหนุนล้อนะครับ เอา ลองที่จะไหวไหม เอาหลบครับหลบเดี๋ยวดันดินมาใหม่ครับเอาตรงนู้นก่อน อ๋อฟรีเลยเอา เรียบร้อยครับ ไปอีกแล้วหนึ่งต้น แต่เจ้าของบอกว่าจะทิ้งนะครับกิ่งมะม่วงแล้วก็ต้นมะม่วงทั้งหมดนะครับเขาไม่มีเวลา แกก็ทำนาหลายไร่ด้วย เอาลองนี้จะได้เรียบร้อยครับโอ้โหทีเดียวเลย อ๋อมันขาดนะครับเหลือแต่ตอ เอา อีกต้นหนึ่ง โอ้ ฟรีฟรีฟรี ก็ต้องดันดินมาไว้ที่โคนนะครับมันดินมันค่อนข้างจะแข็งด้วย ย้ายต้นใหม่ครับตูมเดียวเลยต้นเล็กๆอย่างนี้ ดินมันค่อนข้างจะแข็งนะครับ ต้องเอาดินมาหนุนล้อ ดินมันแข็งครับดินหนุนล้อไม่ค่อยมีก็เลยมันเกะกะด้วยเดี๋ยวจะเอาโซ่ดึงเอานะครับ ไปหาทำเลใหม่ <laughs> โอ้น่าจะได้เหมือนกันเนี่ยต้นโตแล้ว ทำยังไงได้ครับไม่ได้ผล ตอนนี้ว่าไงเอา โอ้ วบเดียวเลย ฉีก ขยมใหม่ครับขยมใหม่ ฉีกไปกิ่งนะครับนั่นฉีก เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนทิศใหม่ เอาว่าไงดี เอาฟรีเลยเอา <laughs> ฉีกครับฉีก <laughs> โอ้ เอาติดใบด้านหน้าเอา ไปแล้ว เอามาขยมตัวนี้มั่งเอา ฉีกไปหน่อยแล้วเอาใหม่เร็ว ตามก็ให้เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้โห ไปดันไปเก็บ เอา มันเป็นมะม่วงทาบนะครับ เอาดีๆดีอย่ามาถอยเหยียบนี่ระแวงเหมือนกันนะเนี่ย มัวแต่มอง โอ้ โห มันเขาละวันนี้ ระวังกิ่งมะม่วงฉีกมาตำหม้อน้ำเข้าเดี๋ยวงานเข้าอีก โอ้ทีเดียวเลย คันนี้ก็คอยเก็บนะครับคอยเก็บเศษ คันนี้ดันอย่างเดียว ว่า เอาโหวบเดียวครับวบเดียว เป็นไงเล่า พลัง L40 ครับพลัง L40 ไป โอ้โห ให้แกมันเพลินมาเดี๋ยวมันถอยหลังเหยียบเอาเสียวเหมือนกันเนี่ย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม เอาแถมต้นหนึ่ง พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ